สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับ สองน้องสุดาสาวลาวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้น้องสุดาสิมา เฮ็ดแจ่วปลาดุกพี่น้องแจ่วปลาดุกปลาดุกนาและบ่แม่นปลาดุกพันธุ์พี่น้อง นี่กำลังต้มน้ำปลาแดกใส่อยู่เนาะพี่น้อง นี่กินกับ ดวงเออต้มเออ ดวง อิหยังดวงยอดอ้อยพี่น้องนี่ กินกับแจ่วปลากินกับป่นปลาดุกนะพี่น้องแต่ว่าทางบ้านเราสิเอิ้นป่นเนาะแต่ว่าทางนี้เพิ่นเอิ้นแจ่วปลาดุก ถ้าว่าอยู่บ้านเราเอิ้นป่นปลาดุกพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะนี่พี่น้องอันนั้นยอดอ้อยนะ นี่เราสิลวกแล้วแหละนี่เด้ ลวกกินกับป่นเนาะพี่น้องเพราะว่า มันมีแนวกิน เพิ่นเพิ่น บ่าววินเพิ่นไปตึกแห อยู่ในหนองน่ะพี่น้องก็เลยได้แบบได้ปลาดุกปลาดุกนาน่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยสิเอามาเฮ็ดป่นกิน นี่ก็สิเป็นยอดอ้อยพี่น้องสิลวกกินกับป่นเนาะพี่น้อง กิน ตอนเพเออตอนแรกพี่น้องเอ้ยได้ ได้ป่นปลาดุกเนาะก็ ถือว่าก็ถือว่าแซ่บเลยเนาะถือว่าดีแหละได้กินป่นปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกบ่ปลาดุกนานี่มันก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่แม่นปลาดุกพันธุ์น่ะพี่น้องนี่ กำลังต้มพี่น้อง เพราะว่าเราต้มเราต้องใส่ผักสิงไคนำเพราะว่าข่าคาวเนาะพี่น้องย้านมันคาวนะเราต้องใส่ผักสิงไค ถ้าว่ามันมีใบขามเราก็ต้องเอาใบขามใส่นำใบอ่อนมันน่ะแต่ว่ามันบ่มี น้องสุดาก็เลยเอาแต่ใบสิงไคผักสิงไคใส่ แก้คาวเนาะพี่น้องค่ะ รอไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดมื้อเนาะ บ่รู้ว่าทางฝนตกบ่นะมื้อนี้นะแต่ว่ามื้อนี้ตกพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อก็ ผู้ดีแหละโฮมกะเลยเนาะเพราะว่ากาตกแหละย้านแต่ฝนบ่ตกเพราะว่าเราตกกาได้ถ้าว่าฝนบ่ตกพอดีตายเบิดพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันเกิดมาก็ ก็ดีใจแหละเนาะฝนตกลงมาน่ะ บ่รู้ว่าทางฝั่งไทยหรือว่าทางเมืองนอกตกบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางบ้านน้องสุดาทางสะหวันนะเขตนี่ตกพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อฝนตกเนาะแต่ว่าแต่ แต่ตอนนั้นพู้นแหละแต่น้องสุดาถ่ายคลิปตอนฝนตกพู้นแหละแต่มื้อนั้นมายังบ่ตกเลยกำลังมาตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องหมักพริกหมักพริกพ่อปู่เพิ่นปลูกเองเนาะนี่เนาะ ใส่ใส่น้อยเดียวก็เผ็ดเพราะว่าหมักพริกนี่เผ็ดแรงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นได้ยินได้ยินเพิ่นว่าว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าผู้ใดใจหายหรือว่าอยากหายหายเก่งหั้นน่ะ สิเผ็ดพี่น้องเอ้ยใส่น้อยเดียวก็เผ็ด แต่น้องสุดาสิบ่เว้าดังหลายย้านเพิ่นได้ยินเพิ่นอยู่ในพี่น้องเอ้ยจะได้บ่สิว่าน้องสุดาว่าขี้เพ้อเพิ่นแต่เพิ่นเว้าน่ะได้ยินคนใหญ่เพิ่นเว้านะพี่น้องแต่ว่าแม่ย่าเพิ่นบอกว่าให้ใส่เผ็ดๆเนาะหมักพริกนี่ ใส่ป่นปลาดุกน่ะเพราะว่าเราถ้าว่าเราบ่ใส่เผ็ดแล้วมันสิบ่แซ่บมันสิคาวแน่เนาะ นี่ก็น้อยเดียวก็เผ็ดแล้วหมักพริกอันนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อปู่เพิ่นปลูกเนาะปลูกเองหั้นนะ มันสุกแล้วเราสิเอามาตากให้มันแห้งพี่น้อง แล้วก็ให้มันแบ่ง แบ่งภาระเงิน เงินเราจั่งบ่ได้ซื้อบักพริกกินเนาะแต่ว่าเราปลูกเอาเอง นี่เขาว่าใจร้ายผู้ใดใจร้ายนี่ปลูกบักพริกนี่เผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ดแรง อ่า คือว่าแหละเพิ่น ใจร้ายแหน่แน่นอน <laughs> บ่อยากเว้าหลังพี่น้องเพิ่นอยู่ใน นี่โอเคพี่น้องน้องสุดาสิมาตำบักพริกเลยเนาะนี่แจ่วบักพริกนี่ <laughs> ว่าเพิ่นเฮ็ดป่นนี่เพิ่นสิใส่หัวมันนำพี่น้องแปลว่าเราเฮ็ดป่นเรียบร้อยแล้วเราเฮ็ดใส่ วีกะอิหยังเรียบร้อยแล้วเราเฮ็ดแล้วแล้วเราต้องเอาหัวมันลง กะโลกะโลดใส่นะพี่น้องแต่เพิ่นเฮ็ดต่างในทางพี่น้องบ่คืออยู่บ้านน้องสุดา โอ้ยน้ำก็บกหมดเลย เฮ้อ เฮ็ดให้มันเย็นก่อนมันจั่งสิเอาสีมันได้มันยังร้อนอยู่ โอ้น้ำเบิดเลย นี่ ยังร้อนอยู่พี่น้อง เอารอมันเย็นก่อน มันก็เป็นปลาดุกปลาดุกนาเนาะพี่น้องเนาะปลาดุกธรรมชาติเราเองนะมัน ถือว่าแซ่บนะปลาดุกธรรมชาติมันบ่คือปลาดุกพันธุ์เนาะพี่น้อง นี่เราใส่สีมันแล้วเราต้องเอาหัวมันใส่นำเพิ่นว่า เพิ่นมักแบบนั้นทางนี้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เพราะว่ามันเฮ็ดกินบ่คืออยู่บ้านน้องสุดาพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านย่าบ้านปู่บ้านย่าบ่ได้คือกันนะเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย อืมสิบี้กลางออก ฮ้อน โอ้ยร้อนหลาย ก็โอเคพี่น้องก็ บีซีนใส่อันนี้เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง น้ำก็บ่ค่อยมีโอ้ยน้ำน้อยเดียวหนึ่ง ผักซอยผักหอมผัก ผักหอมแล้วก็ผักหอมป้อมพี่น้องใส่นำเลย มันแซ่บ ต้มอีกแล้วน้ำ อืม แซ่บแซ่บอร่อยพี่น้อง